แค่เปิดภาพมาคนก็คือฮากันหมดแล้วค่ะ
ครับผมก็ดีครับก็ ผมก็ มั่นใจนะครับว่า ครั้งนี้จะเป็นฟ้าจรดทราย The Musical ที่เต็มอิ่มมากๆนะครับแล้วก็ทรงพลังมากๆนะครับจากที่เราเคยทำฟ้าจรดทราย The Musical เมื่อ 17 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำอีกเลยนะครับตอนนั้นทำเป็นละครเรื่องแรกที่เปิดโรงละครเมืองไทยรัชดาลัย นะครับ แล้วก็โอ้โหแบบว่ากระแสตอบรับดี
ค่ะถ้าเกิดถามว่า 17 ปีกับความแตกต่างกับครั้งนี้
มาก นะครับ 17 ปีความแตกต่างแตกต่างแน่นอนครับแตกต่างแน่นอนเพราะว่ายังไง วิถีชีวิตคนเปลี่ยนนะครับสังคมเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆก็เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีอะไรให้เล่นได้เยอะขึ้น
ว่าจะยิ่งใหญ่และอลังการ
ในละครครับผมแล้วก็แน่นอนครับที่สำคัญที่เปลี่ยนเยอะๆมากก็คือ ซูเปอร์สตาร์ณเดชน์คูกิมิยะนะครับที่จะมาร่วมแสดงกับเราเราเป็นละครเรื่องแรกละครเวทีเรื่องแรกของณเดชน์นะครับอันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆ
ค่ะ หลาย คนสงสัยว่าพี่บอยไปดีลกันยังไงเมื่อถึงได้มา
คือต้องบอกว่าณเดชน์อ่ะเขามาดูละครเวทีของเรานะบ่อยมากนะครับหลายๆเรื่องเลยที่ผ่านมานะครับแล้วก็วันหนึ่งก็ เหมือนกับได้ยินมาว่าแบบเฮ้ยณเดชน์อยากเล่นละครเวทีนะจริงๆเราก็บอกว่าเฮ้ยจริงเหรอเราเอ้ยเป็นไปได้เหรอคือเชื่อไหมเชื่อนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขาจะมีเวลาเหรอนะครับเพราะว่าละครเวทีเนี่ยมันใช้เวลาซ้อม
ค่ะ
นานมากนะครับเยอะมากนะครับแล้วก็แต่พอทำไปทำมาแล้วก็เอ๊ะไหน ได้ยินมาอีกว่าแบบเขาอยากเล่น
ค่ะ
ไหนลองติดต่อไปดูซิ
มีภาพเขาในหัวเลยไหมคะพี่บอยตอนนั้นว่าแบบตอนที่เขาแบบอยากเล่น
ก็ คือพออยากเล่นเราก็เฮ้ยแล้วเรากำลังจะทำฟ้าจรดทรายพอดีใช่ไหมเราก็เลยแบบเฮ้ยไหนลองติดต่อไปดูซิว่าจะเป็นไปได้ไหมนะครับแต่จริงๆก็คิดว่าคงไม่ได้หรอก
อ๋อ
ปรากฏว่าเขา happy มากเขาตื่นเต้นมากเขาบอกว่า อยากเล่นมากนะครับแล้วก็ไปเคลียร์มา ทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นคิวแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกับช่อง3คือไม่มีการดีลลับนะครับอันนี้ต้องบอกว่าอันนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เขาต่อสัญญาช่อง3ไปแล้วนะครับแต่เขาก็ไป ขอ ช่อง3ซึ่งช่อง3ผมก็ต้องขอบคุณช่อง3มากๆนะครับที่อนุญาตให้ณเดชน์
อืม
มาเล่นละครเวที
เรียกว่าครั้งนี้คือ
นะครับ
ไม่ยากเลยง่ายๆเลย
คือ สิ่งพอติดต่อไปแล้วพอเขารู้ว่ามันเป็นฟ้าจรดทรายมันเป็นละครเวทีต่างๆอะไรเงี้ยเนี่ยเขาก็ เคลียร์เลย
เราเห็นภาพไหมครับว่าณเดชน์จะเป็น
ผมก็คิดว่าจะเป็นชารีฟที่ลงตัวมากๆครับผมครับทีนี้พอเราได้ซูเปอร์สตาร์ระดับณเดชน์
ค่ะ
มาเล่นกับเราแล้ว ซึ่งเป็นละครเวทีเรื่องแรกของเขานะครับแล้วก็ถ้าเผื่อใครที่เคย ทำละครเวทีใครที่เคยเล่นละครเวทีก็จะรู้ว่ามันคนละศาสตร์กันกับละครโทรทัศน์หรือว่าภาพยนตร์มันคนละเรื่องกันเลยมันคนละแบบกันนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะทำให้ละครเวที ครั้งนี้ลงตัวมากๆแล้วทำให้ณเดชน์เปล่งประกายได้มากที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็ต้องทำให้เขาออกมาดูดีที่สุด แล้วทำให้เรื่อง มันลงตัวที่สุด production ลงตัวที่สุด สิ่งที่สำคัญมาก ๆ คือคนที่จะเล่นรายรอบรายล้อมเขา ต้องเป็นคนที่เคยเล่นละครเวทีมาแล้วทั้งสิ้น
ค่ะ
นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันไม่เกิดทีมเวิร์กนะครับ ใครที่เคยทำละครเวทีใครที่เคยเล่นละครเวทีจะรู้ว่าทีมเวิร์กเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ค่ะ
เวลาทำละครเวที เวลาแสดงละครเวที ทั้งรับทั้งส่ง ทั้งไอ้นู่นไอ้นี่คือมันเล่นสดนะ มันเล่นสดทุกรอบนะครับ จะทำยังไง 30 กว่ารอบต่อเนื่องกันไปอาทิตย์หนึ่งประมาณ 6 วันอย่างเงี้ยนะฮะบางวัน 2 รอบเนี่ยมันโอ้โหมัน เวลาการซ้อมเวลาการฝึกหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันต้องร่วมกัน
เลยเป็นเหตุผลว่าต้องเป็นแก้มใช่ไหมคะเรื่องนี้
มากๆจึงเป็นเหตุผลว่าทั้ง 4 ตัวละครหลักที่นอกเหนือจากณเดชน์แล้วนะครับ ก็ต้องเป็นคนที่เคยเล่นละครเวทีมาแล้วนะครับแล้วก็พออย่างนั้นผมก็ต้องดูตัวท็อ
พี่บอยขอกลับ
อ่า
ปของทุกๆส่วน
ค่ะ
นะครับ
ก็เลยมาเป็นน้องแก้ม
เพราะเราก็คิดว่า ก็คิดอยู่นะว่าเอาใครดี แต่มองไปแล้วนะครับ ยังไงซะแก้มเขาก็เป็นตัวท็อปของนางเอกของ
ค่ะ
musical ในปีพศนี้ อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องของเขาที่มีทั้งพลังเสียงและมีทั้งความหวาน
อ่า
นะครับเขาเสียงเขานี่คือมันโอ้โหมันใสกิ้งอ่ะมันใสกิ้งขนาดนั้นแล้วก็มีพลังด้วยนะครับในขณะเดียวกัน ผมว่าเขาก็สวยและสง่ามากเวลาที่อยู่บนเวที
ถูก
อันนี้คือใครที่เคยเห็นแก้มเล่นละครเวทีแล้วก็จะเข้าใจสิ่งนี้นะครับเพราะว่า
ค่ะ ส่วนอืม
ละครเวทีมัน total experience อะนะฮะมันคือมันอีกมันจะ
ค่ะ
requirement มันก็จะคนละแบบกันนะครับกับละครโทรทัศน์หรือกับภาพยนตร์
พี่บอยค่ะพอเปิดตัวคลิปน้องแก้มมาน้องแก้มค่อนข้างถูกถล่มเยอะเหมือนกัน
นะครับ อ๋อใช่ครับ อันนี้ก็ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกเลยบอกว่าผมก็ ต้องส่ง message ไปหาแก้มบอกว่าไม่ต้องสถานไม่ต้องอะไรเลยนะครับ คือยังไงซะคือเราต้องเข้าใจความเป็นจริงก่อนนะครับ ว่าบทประพันธ์นี้เป็นบทประพันธ์ที่คนรักมากๆนะครับ แล้วก็ณเดชน์คนก็รักมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงยังไงซะมันก็จะมีโดนแต่ในขณะเดียวกัน จริงๆก็มีคนบอกว่าเฮ้ยพอเป็นแก้มดีจังเลย
อ่า
ก็ด้วยก็มีนะฮะเอางี้ดีกว่า ผมว่าหลายคนคงจำไม่ได้นะครับ 17 ปีที่แล้วเนี่ยความที่ฟ้าจรดทรายไม่เคยทำเป็น ละครหรืออะไรมาก่อนเลย เป็น musical เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ตัวละครต่างๆเนี่ยcome to life ขึ้นมาพอเปิดตัวเป็นมอสปฏิภาณเป็นชาริฟอะ 99% มั้งมอสโดนด่าเละมากว่าบอกมอสไม่ใช่ชารีฟมอสไม่ใช่ชารีฟมอสตัวเล็กไปมอสจะเป็นองครักษ์ได้ยังไงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่พอแสดงออกมาแล้ว
อ่าใช่ คนชอบ
ทุกคน ชื่นชอบชื่นชมแล้วทุกวันนี้เขาก็เป็น หนึ่งในชารีฟที่คนอยู่ในใจคนแล้วก็ยอมรับนะครับหรือแม้กระทั่งนัทมีเรียเล่นเป็นแม่นาคพระโขนง
แล้ว อ่ะ
หน้าฝรั่งขนาดนั้นจะเล่นเป็นแม่นาคได้ยังไง
หน้าฝรั่ง
ก็เล่นได้ไงก็คนก็ชื่นชมก็ออกมาแล้ว
ค่ะ อ่า และอย่างน้องแก้มว่ายังไงบ้างครับพี่
แสดงว่ากระแสที่คนผิดหวังคนอะไรแบบเนี้ยแก้มเขามีบั่นทอนเขายังไงบ้างไหมคะ
เออ แก้มเขาว่าไง
ผมยังไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยยังไม่ได้คุย อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ผมเชื่อว่าในความเป็นมืออาชีพของเขานะครับแล้วก็ในความ เป็นคนจิตใจดีนะครับผมว่าเขาเข้าใจ
เออ
นะครับแล้วเขาก็จะทำให้ดีที่สุด
ค่ะ
นะครับในวันที่
อ่ะ
ถ่ายโปสเตอร์กันนะครับก็คือเขาก็น่ารักมากนะครับ
ค่ะ
ณเดชน์เองพอรู้ว่าเป็นแก้ม
อ่าฮะ
ดีใจมาก
ค่ะ
ดีใจมากบอกว่า ผมดีใจที่ผมจะได้เล่น
ค่ะ
ละครเวทีกับคนเก่งๆ
อ่าใช่นะ
กับนางเอกละครเวทีที่เคยไปเล่น
ต่างประเทศ
ในต่างประเทศมาแล้วไปเล่นในเวสต์เอนด์มาแล้วไปเล่นในที่อังกฤษมาแล้วนะครับ
แสดงว่าแม้แต่ แสดงว่าแม้แต่ณเดชน์ก็ยินก็แบบ happy มากที่เป็นแก้มใช่ไหมคะ
ณเดช น์ happy มากที่เป็นแก้มอันนี้บอกได้เลยครับแล้วก็รวมถึงอีกหลายๆคนด้วยนะฮะเพราะว่าเขาก็บอกว่าโอ้โหแบบเขาได้เล่นกับพี่กบด้วยเล่นกับหนูนาด้วยเล่นกับเก่งทัชยะด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าก็คือเป็นสิ่งท
อืมี่
เรา พอนำเสนอแบบนี้เขาก็บอกเฮ้ยโอเคดีเลยชอบ
จริงๆพี่บอยอยากจะพูดกับหลายๆคนที่แบบมองว่า
ดราม่าค่ะอ่า
ไม่เหมาะไม่เหมาะดูไม่แมสอะไรหลายๆคนพูดอย่างนี้
คือก็ต้องบอกนะครับว่า แต่ละศาสตร์ นะครับละครแต่ละศาสตร์หรือไม่ว่าจะเป็นละครเวทีละครทีวีหรือว่าภาพยนตร์มันคนละศาสตร์กันทั้งสิ้นนะครับมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
การทำงานไม่เหมือนกันเงื่อนไขก็ไม่เหมือนกันความต้องการก็ไม่เหมือนกัน requirement ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อผมจะทำละครเวที ฟ้าจรดทราย The Musical ที่แสดงสดๆ30กว่ารอบ
ค่ะ
ต่อเนื่องนะครับอาทิตย์ละ6วันบางวันวันละ2รอบ
อ่าฮะ
ผมคิดว่าแคสนี้แล้วโดยมีณเดชน์ คูกิมิยะซูเปอร์สตาร์ขวัญใจชาวไทย ผมต้องทำทุกอย่างเพื่อให้มันดีที่สุดแล้วก็ลงตัวที่สุดแล้วณเดชน์ ก็ ก็จะ shining มากที่สุดนะครับสิ่งที่ผมนำมาเสนอตรงนี้ผมคิดว่ามันจะลงตัวที่สุดแน่นอนถ้าฟ้าจรดทรายถ้าผมจะทำละครทีวีฟ้าจรดทราย
ค่ะ
คงไม่ใช่ cast นี้มั้ง
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นมันคนละศาสตร์กันนะครับถ้าทำฟ้าจรดทรายเป็นภาพยนตร์ก็คงไม่ใช่
ค่ะ
cast นี้อีกเหมือนกัน
อ่า
ค่ะ
มันคนละศาสตร์กันทั้งสิ้นอย่างที่บอกครับแต่ละศาสตร์ <coughs> มันมี requirement มันมีความต้องการและมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไป
ค่ะจริงๆเลือกแต่ละตัวยากไหมพี่ฮะอย่างหนูนาเองเขาก็เปรียบ
นะครับ
พี่กบ
เทียบกับหญิงบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยหลายคนเปรียบเทียบหมด
คือต้องบอกว่า ไม่ห่วง
อ่าฮะ
นะครับไม่ห่วงเลยนะฮะทั้ง5คนนี้
คนพลังเสียง
ค่ะ
ไม่ห่วงเลยนะครับแล้วเราผมคิดว่ามันจะเป็นการทำงานที่สนุก
อ่า
มากๆแล้วก็ เราจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ผมตื่นเต้นมากที่จะได้ทำงานกับณเดชน์ <laughs> นะครับ ก็เป็นครั้งแรกของผมที่ร่วมงานกับณเดชน์โอเคเป็นครั้งแรกของณเดชน์ที่จะได้ร่วมงานกับผมและเป็นครั้งแรกของณเดชน์ที่จะได้ร่วมงานกับละครเวทีเพราะฉะนั้น
ค่ะ จริง
มัน แต่ด้วยความเป็นณเดชน์อ่ะ
ค่ะ
คือเจอเขาเพิ่งเจอกันได้ไม่กี่ครั้งแต่เขาเป็นคนจิตใจดีมากเลยอ่ะแล้วก็ คือเข้าใจแล้วเลยว่าทำไมคนถึงรักเขาขนาดนี้
ค่ะจริงๆมีการได้มีซ้อมมีอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ ตอนนี้เริ่มมาซ้อมเพลงครับตอนนี้ณเดชน์เริ่มมาซ้อมร้องเพลงกันแล้ว
เป็นยังไงบ้างพี่บอยเห็น
ดีแล้วคือวันแรกโอเคเราก็ยังมีปรับนู่นปรับนี้เราก็ continue ที่จะปรับกันต่อไปนะครับแต่พอวันที่สองมาเจอ พอเขาทำการบ้านมา มันเห็นพัฒนาการมันเห็นพัฒนาการไปเรื่อยๆ
เรียกว่าเราเซอร์ไพรส์เลย
ใช่มันเห็นพัฒนาการเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาตั้งใจมาก
ค่ะ
เขาตั้งใจมาก
ค่ะ
เอ๊ะอีกเรื่องนึงแบบหลายคนอยากรู้มากเลยว่ามีเงื่อนไขอะไรไหมในการเอาณเดชน์มาร่วมงานใช่ค่ะความเป็นช่องความเป็น
พอด้วยความณเดชน์มากฎต่างๆมันต้องยังไงบ้าง
ก็คือ
อะไรแบบนี้
ในความแน่นอนมันคนละค่ายนะครับ
ค่ะ
ช่องทีวีมันคนละช่องนะครับถ้าจะทำละครทีวีก็คงไม่ได้มาหรอก <laughs> ใช่ไหมฮะแต่นี่มันเป็นละครเวทีมันเป็นละครสดอ่ะม
ใช่
ค่ะ
ันไม่มีช่องอ่ะมันไม่ใช่ช่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้นั่นก็คือสิ่งที่ช่องสามได้ให้ความกรุณาให้ เรียกว่าลูกรักของเขาเลยแหละนะครับมาเล่นนะครับผมก็ถึงบอกว่าผมต้องทำให้ดีที่สุด
ค่ะ
เออมันไม่ต้องมีกฎมีอะไรใช่ไหมว่าต้องแบบต้องอะไรยังไงหรืออะไรต่างๆนานา
ในการโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาช่องวันได้ไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ในการโปรโมท ก็คงไม่ได้มายืนอยู่ตรงช่องทีวีช่องวันอะไรกันขนาดนี้นะครับแต่ว่าในการโปรโมทก็ไปถ่ายทำกันที่โรงละครอะไรไงมันก็ได้แหละครับเพราะฉะนั้นผมว่า อย่างที่บอกครับทุกสิ่งอย่างมันก็จะมีเงื่อนไขของมันนะครับ ในการทำงานนะครับเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดออกไปให้ได้
ค่ะ
อันจริงพอเราได้ตัวณเดชน์มาไงตัวเป็นค่อยมาเป็นแม่เหล็กของเขามันทำให้เราต้อง
ความกดดันอะไรด้วยพี่บอย
ในการทำออกมา
ความคาดหวังมาละคน
ก็ กดดันสิ <laughs> ก็ต้องไม่แหม กดดันครับผมว่ากดดันทั้งความฟ้าจรดทราย ที่ คนก็เรียกว่าอะไรอ่ะ ประทับใจกันมากเมื่อ17ปีที่แล้วแล้วก็รอคอยว่าเมื่อไหร่จะกลับมานะครับอันนี้ก็หนึ่งแล้วก็อันที่สองแน่นอนคือณเดชน์นะครับ
ค่ะ
จะมาเล่นละครเวทีครั้งแรก ผมก็ต้องกดดันอยู่แล้วอย่างที่ผมบอกอะผมก็ต้องทำให้มันดีที่สุดให้ได้แล้วก็
ค่ะ
ด้วย อะไรอะคนที่แวดล้อมกับผมคนที่จะมาร่วมมือกับผม
ค่ะ
ค่ะ
คือ ผมก็ต้องเลือกสรรมาเป็นคนที่ผมรู้ว่าจะทำงาน production นี้ได้อย่างดีที่สุดแล้วก็ลงตัวที่สุดครับ
ท่ามกลางความกดดันความคาดหวังแล้วก็บทประพันธ์ที่คนรักอะค่ะพี่บอยฝากไปเป็นพลังบวกให้กับนักแสดงให้กับทีมงานยังไงบ้างคะในการทำงาน
ยังไงบ้าง
ก็ ตอนนี้ก็แค่เป็นการแค่มีการถ่ายโปสเตอร์นะครับแล้วก็ถ่าย teaser นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ณเดชน์มาซ้อมร้องเพลงนะครับก็ยังค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับยังไม่ได้กดดันอะไรมาก
อืม
นะครับแต่เดี๋ยวพอเดือน กุมภานะครับก็จะเริ่มมีการทำงานมากขึ้นซ้อมกันมากขึ้นนะครับแต่ผมว่ามันราบรื่นนะผมว่ามันจะราบรื่นครับ
จริงเราไม่ได้บอกกับทุกคนว่าอย่าเพิ่งกดดันนะเพราะคนเปรียบเทียบกันแล้วกับเวอร์ชันนู้นอันนี้
ผมว่าทุกคนเข้าใจ <laughs> ผมว่าทุกคนเข้าใจได้หมดผมว่าทุกคนเข้าใจได้หมดครับการทำงานอยู่ตรงนี้ถ้าเผื่อ เราไม่แข็งแรงพอในยุคนี้นะครับอยู่ไม่ได้หรอก
ค่ะ อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราดูมาแล้วเราก็ไม่ใช่ว่าเรา
ไม่เคยดู
ไม่ได้คิดนะครับไม่ได้ว่าจะ ไม่ได้แบบแบบอะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับ
ค่ะ
พอเปิดตัวออกไปทั้ง5คนก็มีทั้งคนที่บอกเฮ้ยชอบมากดีมากยิ่งทำให้อยากไปดูมากขึ้นโอเคแน่นอนจะมีคนที่แบบโอ้ยอย่างนี้ไม่เอาไม่ชอบก็
อ่าใช่
ก็มีเหมือนกัน
นาจิตตัง
มัน
นา
เนาะ
ก็
จิตตัง
นานาจิตตังเพราะอย่างที่บอกครับมันแล้วแต่การจินตนาการ
ค่ะ
ค่ะ
ของแต่ละคนกับบทประพันธ์ที่เป็นที่รักนะครับแต่อย่างที่บอกครับว่า ในแต่ละศาสตร์ ภาษามันไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับเงื่อนไขมันไม่เหมือนกันวิธีการเล่ามันก็ไม่เหมือนกันนะครับในการอ่านหนังสือก็อย่างหนึ่งในการถ้าคุณจะทำดูละครทีวี30 20 30 ชั่วโมง
ค่ะ
มันก็ไม่เหมือนกับมาดูมิวสิควล ที่ ไม่ถึง3ชั่วโมงแล้วก็มีการร้องเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยมันมีเสน่ห์ของมันในแต่ละแบบมันมีเงื่อนไขของมันในแต่ละแบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าอยากจะดูฟ้าจรดทราย The Musical ในละครเวทีบนเวทีกันอย่างสดๆโดยมีณเดชน์ คูกิมิยะแสดงเป็นชารีฟและก็ตัวท็อปของละครเวทีของประเทศไทยมาร่วมแสดงกันอยู่ด้วยคุณเต็มอิ่มแน่นอนครับ
การ
การเตรียมเพลงการเตรียมเพลง
อะไรนะครับ
การเตรียมเพลงของเวอร์ชันนี้
เพลงต่างๆมา
เพลง
เพลงที่จะร้อง
เพลงที่จะร้อง
เพลงจะคล้ายๆเดิมครับเพลงจะคล้ายเพลงจะ 80% ครับแต่ว่า อาจจะมีการปรับอะไรบ้างนะครับ
ไอ้ว่าไอ้
แต่ว่า คาดว่าเพลงที่ บอมแปมร้องเป็นคลิปน่าจะเหมือนเดิม
ไอ้อย่างหลายคนแซวว่าเรื่องนี้ได้ณเดชน์มาแล้วพี่บอยมีมองใครไหมว่าอยากได้ใครมาร่วมงานบ้างอีก แบบ
เรื่องหน้าเหรอ
เรื่องต่อไป
ในลำดับต่อไป
เรื่องลำดับต่อไป
หรือลำดับต่อไป
อ๋อ
เพราะขนาดดิวณเดชน์ยังทำได้แล้วอ่ะ
เอาทีละเรื่องครับ
หลายคนแซวว่าขนาดดิวณเดชน์มาได้แล้วก็ต้องแบบ
เรื่องอื่นก็น่าจะแบบคนอื่นก็น่าจะแบบ
ครั้งหน้าต้องมีเซอร์ไพรส์อีกแน่อย่างต่อเนื่อง
แหมเอาทีละเรื่องดีกว่าครับ
แสดงว่ามีแนวคิดนี้ใช่ไหมครับ
อ่ะ
อะไรนะครับ
มีแนวคิดแบบนี้ว่าจะเป็นนำนักแสดงท่านอื่นมาร่วม
โอ้ผมว่าแล้วแต่เรื่องครับผมว่าต้องแล้วแต่เรื่องเลยครับว่าอะไรยังไงยังอย่างที่บอกครับยังค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับค่อยๆไป
เหมาะสมอ่ะ อ่ะ
เพราะเรื่องนี้เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์แบบสะใจจริงๆค่ะคุณบอย
ครับ
ให้แบบตะโกน
ครับ
ให้บอยฝากแล้วกันค่ะมิถุนายนนี้
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับฟ้าจรดทราย The Musical นะครับแสดง มิถุนายนนี้นะครับสดเท่านั้นนะครับไม่มีถ่ายทอดออกที่ไหนนะฮะต้องดูสดๆกันเท่านั้นนะครับผ่านแล้วผ่านเลยนะครับ แล้วก็มิถุนายนนี้ได้พบกันนะครับแล้ว14 กุมภาคือเปิดขายบัตร presale นะครับสำหรับผู้ที่มีอาการ์ดแล้วก็ มีการ์ดเป็น member ของผู้สนับสนุนนะครับแต่มีจำนวนจำกัดนะครับตรง presale มีจำนวนจำกัดนะครับถ้าเผื่อไม่ทันตรงนั้นก็ต้องไปรอซื้อใน Public Sale ในวันที่ 19 ครับ
อ่า
วางแผนมาหรือยังคะเผื่อต้องเพิ่มรอบ
ก็ ขอดูก่อนครับ <laughs> ขอดูก่อนครับว่าเป็นยังไงครับ
ตอนนี้วางไปกี่รอบครับพี่บอม
ตอนนี้ 30 กว่ารอบครับ
อ่า
ครับ อาทิตย์ละ 6 รอบ
อืมมีขอคิวเพิ่มไหมคะ
ครับ
ขอไว้ก่อนขอไว้ก่อนขอไว้ก่อน
อ่า
โอเคไหมโอเคขอบคุณ
โอเคนะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ เกิดหน่อยนะคะ
นี่สวัสดีนะ